สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกรุกันว่าการ์ดที่เราเก็บตอนนี้มีกี่ใบแล้วก็มีใบไหนบ้างค่ะ เริ่มเลยค่ะ อันนี้เป็นน้องจีมินบัมบีนะคะ อันนี้เราเห็นว่ามันน่ารักมากเราก็เลยซื้อมาค่ะ เพราะว่าแกะเองก็คือไม่ได้แน่นอนนะคะ ต่อมาก็เป็น JK ค่ะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบัมเฮอนะคะ น่ารักมากอันนี้ จีมินค่ะ Love Yourself Answer อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน อันนี้จองกุกค่ะ ซื้อมาคู่กัน ก็คือจะบอกว่าการ์ดที่มีทั้งหมดนะคะ ไม่ได้แกะได้เองเลยสักใบนะคะ ถ้าเป็นมักเน่ลาย อันนี้ค่ะ JK Map of the Soul อันนี้ก็เซ็ต JK หล่อมากค่ะบัมนี้ นี่น้องนางฟ้านะคะ อันนี้แบบว้าวไม่มีไม่ได้แล้ว น่าเก็บทั้ง4เวอร์เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หล่อมาก ซื้อมาทุกใบนะคะ ไม่เคยได้เอง อันนี้ค่ะ อันนี้เวอร์นี้เราชอบมากที่สุด เป็นแบบ โอ้เวอร์4นะคะ นี่ก็เป็น JK บัมบีค่ะ อันนี้ไปแลกมา ตอนนั้นได้น้องแทมั้งค่ะ แล้วก็ไปแลกเป็น JK มา อันนี้ค่ะ Jimin Persona มันเป็นรอยซองนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาเลย2ใบ เป็น JK Concept Book นะคะ อันนี้ JK ชุดแดง น่ารักมากค่ะ อันนี้ที่เพิ่ง unbox ไป บัมบี Deluxe นะคะ เป็น lucky การ์ด lucky ได้พี่จินกับพี่นำจุน อันนี้ค่ะ Memory JK นะคะ ตอนนั้นเราแกะได้ จีมิน แล้วเราก็ขาย จีมิน นะคะ แล้วก็ไปซื้อ JK มา JK ก็ยังไม่เคยมาหาเราเช่นเดิมค่ะ น่ารักมาก ถือดอกกุหลาบด้วย อันนี้สุดยอดมากค่ะ JK ชุดนักเรียนนี่ก็หายากมาก เรามีบั้มอันนี้แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความอยากได้การ์ดใบนี้เราก็เลยซื้อการ์ดพร้อมบั้มอีกรอบหนึ่งก็เลยมีบั้มนี้2บั้มนะคะ แกะเองก็ไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปอันนี้ค่ะ JK Winter Package อันนี้นะคะ ซื้อแบบเลือกการ์ดค่ะ ได้ด้วยน่ารักมาก ยังดีนะคะที่เราได้ เลือกแล้วก็ได้แกะได้การ์ด JK พอดีที่ร้านน่าจะได้เยอะอยู่ น่ารักมากค่ะ อันนี้ ตอนแรกจะเก็บแค่ JK เพราะเราได้แล้วนะคะ แต่ จีมินแบบ น่ารักมาก เราก็เลยซื้อมาคู่กันนะคะ อีกหนึ่งใบ อันนี้ค่ะ JK หัวใจค่ะ บั้ม Love Yourself Answer นะคะ น่ารักมากเช่นกันหายากเหมือนกันนะคะใบนี้ อันนี้ค่ะ JK Lucky บัมบีดีลักนะคะ บัมบีเป็นบัมที่เราหมดตังค์เยอะที่สุดเพราะว่า เริ่มเข้าวงการเก็บการ์ดนะคะ เข้าแล้วออกไม่ได้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น JK Lucky เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้ JK แบบชู2นิ้วทุกรูปเลยนะคะ แต่ว่าก็น่ารักเก็บ อันนี้น่ารักมากค่ะ เราก็ซื้อแบบ อันนี้เราได้เองซื้อแบบเลือกการ์ดนะคะ แล้วก็ได้การ์ดน้องมาเพราะว่าตอนนั้นโอนไวมากค่ะ ลำดับต้นๆเลย 2นิ้วอีกแล้วค่ะ อันนี้ค่ะตามหายากมาก เพราะตอนนั้นเราไม่ได้ซื้อไป ต้องรอดีลทีหลังนะคะ ชุดเสื้อฟ้าค่ะ 2นิ้วเหมือนกันค่ะ อันนี้ของแถม Weverse ค่ะ ได้มาราคาแรงมากนะคะ แต่ทำไงได้น้องน่ารัก ดูสิ ชุดเหลือง อันนี้ค่ะพี่โฮปค่ะ อันนี้เราไปหารมาแล้วก็ได้พี่โฮปมานะคะ ลัคกี้ อันนี้ JK ชุดนอนค่ะ เป็นบั้มแรกที่เราสั่งแบบแกะการ์ดนะคะ แล้วก็เลยได้ All JK มาโดยสมบูรณ์แบบ หาอีกใบหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นการ์ดบั้มเกมอะค่ะ ขนาดเพลงเกมยังดีเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปฟังกัน ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง อันนี้ค่ะ บัมบีได้พี่โฮป อันนี้คือที่เราแกะเองนะคะ ได้พี่โฮปค่ะ จิ้มแก้ม จีมินหัวใจ อันนี้คือต้องบอกว่าไอหัวใจเนี่ยเป็นอันที่ทำให้เราเริ่มเก็บการ์ด เพราะว่าเราเห็นว่าน่ารัก เราก็เลยอยากเก็บทุกเมมนะคะ โดยเก็บจากมักเน่ก่อน แล้วก็ได้มา มี3ใบ หลังจากนั้นก็คือ F การ์ดไม่หยุดค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ F ไม่ได้ค่ะ ต้องหาดีลแล้วก็รอนานมากค่ะ อันนี้ที่แกะไปตอนนั้นนะคะ ยากิ บัมเพอ อันนี้ก็น้องจีมินค่ะ แล้วหลังจากหัวใจอันนั้นใช่ไหมคะ ก็จะมีชุดนักเรียนที่ต้องตามเก็บ เพราะว่าเราเก็บเฉพาะใบที่แบบน่ารัก ไปไปมาก็คือน่ารักทุกใบ ก็เลยต้องเก็บ กำลังคิดอยู่ว่าเราจะออกจากวงการเก็บการ์ดได้ไหมคะ อันนี้ค่ะ ที่ J-Hope อันนี้ก็แกะได้เองนะคะ บั้ม Persona หล่อมากค่ะ อันนี้พี่จีน โอลักกี้เรามีหลายใบมากเลยค่ะ แล้วก็ของแถมนะคะ จีมิน ของแถมวีเวิร์ด อันนี้คู่กับ JK ค่ะ อันนี้นะคะที่แกะได้ตอนนั้น ตอนนี้ก็คือการ์ดบั้มตอนนี้เรามีอยู่เท่านี้นะคะ แต่ว่าในอนาคตไม่รู้สิคะ ไม่รวมการ์ด DVD เราว่ามันเก็บยากค่ะ บางอันราคาก็สูง แต่ว่าถ้ามีเงินก็จะเก็บอีกนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะซื้อสมุดเก็บการ์ดมาด้วยนะคะ ตั้งแต่รู้ว่าการ์ดเริ่มเยอะกว่า 2-3 ใบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เราเห็นว่าสีมันน่ารัก อันนี้สีเป็นสีเขียวมิ้นท์มิ้นท์ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านในเป็นสีชมพู แล้วก็เลยเลือกเล่มนี้มา นี่ไม่รู้เลอะอะไรไปแล้วนิดนึง เสียใจ เราไม่แน่ใจว่าเขาใส่ยังไง ใส่หน้าหลังหรือว่าใส่อันเดียวกันไหมอะ แต่เราใส่ได้หมดค่ะ เพราะว่า เก็บน้อง กลัวหายครับ ถ้าไม่มีที่เก็บตอนแรกไม่คิดนะคะว่าจะเก็บหลายใบขนาดนี้ มันแบบ โอ้ แต่เก็บแล้วก็สนุกดี แต่บางทีรอนานก็ลืมไปแล้วว่าสั่งใบไหนไปน่ารักมากเลยการ์ด JK แล้วการ์ด JK คือเราไม่เคยได้เองเลยอะ อยากมีความรู้สึกแบบ เอ้ย แกะได้การ์ดเมนบ้างเนี่ย ต้องรอดูเมื่อไหร่จะนกนะคะ เอ้ย เมื่อไหร่จะหยุดนก จิมิน กี่ใบแล้วไม่รู้นะคะตอนนี้ไม่ได้นับเลย CK โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ